สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย และนี่คือรายการธรรมรับอรุณ ข้าพเจ้าพระมหาไพบูลย์ อภิปุณโญ จากวัดป่าดอนไฮโศก ในแต่ละวันมาพบกับท่านผู้ฟังนี้ ให้ได้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยได้ฟัง เป็นพระสูตรเรื่องราวต่างๆ ที่เป็นคำของพระพุทธเจ้าบ้าง เป็นคำของเหล่าผู้ฟังตามปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่มีความสามารถในการกำหนดบทพยัญชนะ มีท่านพระสารีบุตรท่านพระอานนท์เป็นต้น ให้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยได้ฟัง เป็นเรื่องราวที่เป็นชาดก เป็นนิทานคำสอนที่มีอรรถคำสอนเป็นไปในทางคำสอนของพระพุทธเจ้าบ้าง ให้ฟังแล้ว ก็ทำสิ่งที่ได้ฟังนั้นให้มีความแจ่มแจ้ง โดยช่วงนี้ข้าพเจ้าก็นำพระสูตร ที่มาในคัมภีร์ที่เราอยู่ในหมวดที่เรียกว่า มัชฌิมานิกาย คือในพระไตรปิฎกเนี่ยท่านผู้ฟังมันมีโอ้ยตั้งเป็น10เล่มอ่ะ ก็อย่าว่า10เล่มเลย30กว่าเล่มนะถ้าไม่รวมอรรถกถา รวมอรรถกถาไปด้วยก็91เล่ม นะมีหลายเล่มขนาดนี้ เรื่องราวต่างๆก็มีเยอะแยะ อ่านเป็นปีนั่นแหละกว่าจะหมดได้ แต่บางคนตลอดชีวิตก็ยังอ่านไม่หมดด้วยซ้ำแต่ก็ค่อยๆอ่านไปค่อยๆศึกษาไป แต่ในการนี้ก็นำส่วนที่อยู่ในคัมภีร์ที่เรียกว่ามัชฌิมานิกาย คือเรื่องไหนที่เป็นเรื่องที่ยาวๆ แต่มีความยาวเป็นหลายๆสิบหน้าอาจจะมากกว่านี้น้อยกว่านี้ก็ประมาณนี้ มารวบรวมไว้ในคัมภีร์ที่เรียกว่าทีฆานิกาย และทีฆาแปลว่ายาว ส่วนเรื่องราวอะไรที่เป็นเรื่องราวที่ไม่ได้ยาวมากแต่เป็นกลางๆ ที่ยาวก็มีที่สั้นก็มี มารวบรวมไว้ในคัมภีร์ที่เรียกว่ามัชฌิมานิกาย แต่คำว่ามัชฌิมานี่ก็คือกลาง แต่เรื่องไหนที่ร้อยเรียงเป็นตัวเลขเป็นหัวข้อได้ หมวดที่เป็นหัวข้อเดียวกัน ที่เป็น3ข้อ7ข้อ4ข้อ1ข้อไล่ไปเรื่อยๆ ก็มารวบรวมเรียบเรียงเอาไว้ อยู่ในหมวดที่เรียกว่าอังคุตตรนิกายและยังจะมีหมวดเรื่องนั้นเรื่องนี้ เรื่องเกี่ยวกับท่านพระอานนท์บ้างเรื่องเกี่ยวกับท่านพระราหุลบ้าง อันนี้ก็อยู่ในคัมภีร์ส่วนที่เรียกว่าสังยุตตานิกายนั่นคือเรื่องที่ร้อยเรียงกันเป็นหมวดหมู่อีกแบบหนึ่ง และในนิกายคำว่านิกายนี้ก็คือหมวดหมู่นั่นเอง จัดเป็นพวกเป็นหมวดกันไปเพื่อให้สะดวกต่อการศึกษา ซึ่งในบางเรื่องที่อยู่ในอังคุตตรนิกายอยู่ในหมวดที่เป็นสังยุตตานิกายอาจจะซ้ำกัน อาจจะเป็นเรื่องที่ปรากฏอยู่ใน มัชฌิมานิกายบ้างทีฆานิกายบ้าง และเพื่อที่จะให้มีการตรวจสอบกันระหว่างคัมภีร์อย่างนี้ได้ ข้าพเจ้าได้นำเรื่องราวที่อยู่ใน เรื่องกลางๆคือมัชฌิมานิกายเนี่ย มาให้ท่านผู้ฟังฟังนี้ก็ปีหนึ่งแล้ว หรือเกินกว่านั้นแล้ว เรื่องที่มาให้ฟังนี้ก็เป็นเรื่องของพราหมณ์ ที่ชื่อว่าชานุโสนีพราหมณ์ ซึ่งเรื่องนี้มาในคัมภีร์ที่อยู่ในมัชฌิมานิกาย เป็นพระสูตรที่4ชื่อพระสูตรนั้นก็คือพยเพระวสูตร แต่ความหมายบอกอยู่ในชื่อนี้อยู่แล้วพยะนี่ก็คือแปลว่าภัย เพระนี่ก็หมายถึงความน่ากลัว อะไรที่เป็นภัยอะไรที่เป็นความน่ากลัว ตรงนี้พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ ตรัสไว้กับพราหมณ์ชื่อชานุโสนี ซึ่งตอนนั้นพระพุทธเจ้าอยู่ที่พระนครสาวัตถี อิดาชานุโสนีพราหมณ์เนี่ย ถ้าเราดูแล้วเนี่ยนะ ในพระไตรปิฎกก็จะมีชื่อของชานุโสนีพราหมณ์นี้ปรากฏอยู่ในหลายๆจุด แต่ซึ่งอาจจะเป็นคนเดียวกันหรือคนละคนก็ได้แต่เพราะว่าชานุโสนีนี่เป็นตำแหน่งของเขา เนี่ยที่เป็นอมาตย์ของพระเจ้าปเสนทิโกศลในสมัยนั้น ก็อาจจะเปลี่ยนคนนั้นคนนี้มา ในการที่จะทำหน้าที่ ซึ่งชานุโสนีพราหมณ์นี่จริงๆเขาก็มีเพื่อนอยู่หลายคนนะด้วยความที่เป็นข้าราชการระดับสูง มีเพื่อนของเขาคนหนึ่งที่ได้มาบวชในธรรมวินัยที่พระพุทธเจ้าสอน นะจากคนที่ อยู่ครองเรือน นะหรูหราฟู่ฟ้าฟุ่มเฟือย พอมาบวชแล้วมาอยู่ป่า นะอยู่คนเดียว อยู่ในที่สงัดโอ้โห เลยมีความคิดว่าแหมบุคคลพวกนี้อยู่กันได้ยังไง ทำไมเพื่อนฉันถึงได้เปลี่ยนแปลงไปได้ถึงขนาดนี้ แต่เราอาจจะได้เคยเห็นบุคคลบางคน มีชีวิตในทางฆราวาสเนี่ยอยู่อย่างสบายล่ะ พอมาบวชเป็นพระแล้วโอ้โหอยู่ลำบากแต่อยู่ในสถานที่ที่บางทีก็อยู่ได้ยาก ก็อาจจะมีความสงสัยความงุนงงว่าเอ๊ะอยู่ได้ยังไงแต่กินข้าวมื้อเดียวไม่ได้มีเพลงฟังไม่ได้ไปเที่ยวเล่นกลางคืนอย่างนี้ แต่คำตอบหนึ่งที่เก็บไว้ในใจก็คือว่าก็คงจะทำตามที่พระพุทธเจ้าได้บอกได้สอนเอาไว้ พระพุทธเจ้าเป็นแบบอย่างในการประพฤติปฏิบัติแต่ทำให้คนที่เขาบวชตามมาเนี่ยเขาได้ประพฤติปฏิบัติแต่การกระทำตรงนี้ก็เรียกว่าเป็นผู้ที่มีอุปการะ และอุปการะก็คือว่าสงเคราะห์ให้เขาทำตามปฏิบัติตาม พระพุทธเจ้าเป็นผู้ที่อยู่เสนาสนะอันสงัด มีศีลมีสมาธิมีปัญญา ผู้ที่มาศึกษาในทางคำสอนของพระพุทธเจ้า ไม่ใช่แค่จำได้หรือรู้หรือทำความเข้าใจในคำสอนแต่พระพุทธเจ้าทำให้ดูเป็นตัวอย่างก็เรียกว่าเป็นการอุปการะให้เขาปฏิบัติตาม ซึ่งข้อปฏิบัติของพระพุทธเจ้าก็คือการที่อยู่เสนาสนะป่าอยู่เสนาสนะที่สงัด ซึ่งในความเห็นของชานุโสนีพราหมณ์นี่เขาเห็นว่ามันอยู่ได้ยากนะมันทำได้ยาก ป่าเนี่ยเหมือนประหนึ่งว่าจะนำใจของคนที่ไม่ได้สมาธิเนี่ยกระชากให้มันหลุดไปได้ แต่ซึ่งไอ้สำนวนตรงนี้ที่บอกว่าป่าเนี่ย ประหนึ่งจะชักพาใจของภิกษุที่ยังไม่ได้สมาธิไปเสียเนี่ยเป็นบทพยัญชนะที่พระพุทธเจ้าก็เคยใช้ อธิบายกับท่านพระอุบาลี และซึ่งท่านพระอุบาลีตอนนั้นก็ขอไปอยู่ป่าคนเดียว พระพุทธเจ้ายกตัวอย่างเปรียบเทียบกับ ช้างที่สูง14ฟุต แต่14ฟุตนี่ก็เหมือนกับ2ชั่วตัวคนเลย สูงขึ้นไปเป็นช้างตัวใหญ่มาก ลงไปอาบน้ำในแม่น้ำที่มันลึกได้ ล้างหลังดื่มน้ำอาบน้ำของมันเพราะว่าความที่ตัวมันใหญ่ใช่ไหม เอางวงจับรากบัวเง่าบัวขึ้นมาเคี้ยวกินได้แต่ด้วยความที่ตัวมันใหญ่ด้วยความที่มันมีกำลัง ทีนี้มีแมวป่าหรือว่ากระต่ายป่าเนี่ย เขาเห็นช้างทำอย่างนั้น เขาก็เลยคิดว่าแม่ช้างจะเป็นอะไรทำไมฉันจะทำไม่ได้ แล้วก็เลยอยากจะทำบ้างต้องการจะกระโดดลงไปในน้ำเหมือนอย่างที่ช้างทำแล้วก็เล่นน้ำล้างหูล้างหลังบ้าง ปรากฏว่ากระต่ายหรือแมวป่ากระโดดลงไปปุ๊บแล้วก็ถูกน้ำพัดพาไปเลย นะด้วยความแรงของกระแสน้ำด้วยความที่ตัวเองนั้นตัวเล็ก แต่เปรียบเทียบกับว่าบุคคลที่จะไปอยู่ป่าหรือป่าเปลี่ยวเนี่ยถ้าใจยังไม่ได้สมาธิแล้วก็จะยินดีในการอยู่ป่านั้นได้ยากอาจจะทำให้จิตแตกอาจจะทำให้เกิดความกลัวได้ ซึ่งความกลัวตรงนี้แหละเพื่อนผู้ฟังที่เราพูดถึงว่าเป็นความน่ากลัวเป็นชื่อของพระสูตรนี้เลย แต่วิธีที่เราจะระงับภัย คือความน่ากลัว มันจะมีเหตุจากอะไรบ้าง ส่วนนี้พระพุทธเจ้าได้อธิบายชานุโสนีพราหมณ์ ปรารภถึงตอนที่พระองค์ยังไม่ได้ตรัสรู้ ยังเป็นโพธิสัตว์อยู่ แต่ตอนนั้นก็ยังมีราคะโทสะโมหะนะท่านผู้ฟัง แต่คนที่ยังมีราคะโทสะโมหะแน่นอนมันก็สะดุ้งตกใจกลัวบ้าง มีความกังวลใจอะไรต่างๆนานาบ้าง ซึ่งเหตุแห่งความกลัวที่จะเกิดขึ้นได้ พระพุทธเจ้าตรัสไว้อยู่ทั้งหมด16อย่างท่านผู้ฟัง แต่คนที่มี16อย่างนี้ แน่นอนว่าเขาจะต้องมีความขลาดกลัวมีความระแวงมีจิตใจที่ไม่ปกติสุข แต่ซึ่งไอ้เจ้า16อย่างนี้เป็นสิ่งที่เป็นอกุศลธรรม แต่พระพุทธเจ้าอธิบายให้ชานุโสนีพราหมณ์ทราบถึงอย่างแรก คือเรื่องของกายกรรมที่ไม่บริสุทธิ์ เช่นมีการลักขโมยมีการฆ่าสัตว์มีการลักทรัพย์มีการประพฤติผิดในกามอันนี้คือกายกรรมที่ไม่บริสุทธิ์3อย่าง วจีกรรมที่ไม่บริสุทธิ์แล้วก็มีการพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อพูดคำหยาบพูดยุยงให้แตกกันพูดเพื่อให้หัวเราะกันเล่นพูดตลกโปกฮาไม่มีหลักฐานที่อ้างอิงกู่ข่าวขึ้นมา นี่คือลักษณะของมิจฉาวาจาเป็นวจีกรรมที่ไม่บริสุทธิ์แต่ถ้ามีการกระทำแบบนี้ แล้วจิตใจเกิดความกลัวเนี่ย มีความตกใจกลัวสิ่งนั้นสิ่งนี้อันนี้ก็สมควรแล้วแต่ความกลัวนั้นย่อมเกิดได้จาก สิ่งที่เป็นอกุศลธรรมแต่เรื่องนี้มันจะสอดคล้องกับเรื่องของศีลนะท่านผู้ฟัง คือคนที่ ผิดศีลศีลไม่ดีเนี่ย คนที่ผิดศีลหรือว่าศีลไม่ดี สิ่งที่จะเกิดตามมาคือจะมีความร้อนใจ ซึ่งความร้อนใจหรือวิปฏิสารเนี่ย จะเกิดออกมาในรูปของความกลัวบางทีตกใจกลัวบางทีกลัวความมืดกลัวอะไรก็ไม่รู้บางทีบอกไม่ได้หาเหตุผลไม่เจอ แต่ซึ่งแน่นอนถ้าบอกว่าเรามีเจ้าอกุศลธรรม มีกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมอาชีวะที่ไม่บริสุทธิ์พวกนี้เป็นต้นจะมีปัญหาได้ ถ้าใครมีหนังสือสามารถจะเปิดอ่านตามไปได้นะท่านผู้ฟัง พระสูตรนี้อยู่ ในพระไตรปิฎกเล่มที่12เริ่มต้นตั้งแต่ข้อที่27แต่ถ้าบอกว่าไม่มีหนังสือก็ฟังตามไปนะก็จะได้ข้อมูลเหมือนกัน พระพุทธเจ้าได้ตรัสถึงสิ่งที่เป็นอกุศลธรรมทั้งหมด16อย่าง ที่ถ้าบอกว่าใครมีแล้ว แล้วไปอยู่เสนาสนะอันสงัด นะที่มันไม่มีเสียงอึกทึกคึกโครมเป็นป่าหรือป่าเปลี่ยวคุณจะเกิดความกลัวได้ถ้ามีอกุศลธรรมทั้งหมด16อย่างเหล่านี้ นั้นหนึ่งกายกรรมมันไม่บริสุทธิ์ว่าไปแล้ว2วจีกรรมไม่บริสุทธิ์3มโนกรรมไม่บริสุทธิ์นั่นก็คือความเพ่งเล็ง ความมีมิจฉาทิฏฐิ ความมีพยาบาทนั่นนี่คือส่วนของมโนกรรมที่ไม่บริสุทธิ์ อาชีวะที่ไม่บริสุทธิ์ก็มีการพูดหลอกลวงเพื่อให้ได้ลาภสักการะ มีการล่อลาภด้วยลาภเอาของมีค่าน้อยต่อของมีค่ามาก มีการพูดยุยงให้เขาเจ็บใจจนต้องยอมตกลง นี่คือลักษณะของมิจฉาอาชีวะ ที่เป็นอาชีวะที่ไม่บริสุทธิ์ ข้อที่5คือการที่มีความเพ่งเล็งมาก มีความกำหนัดแก่กล้าในกามทั้งหลาย อกุศลธรรมข้อที่6นั่นคือจิตใจที่มีความพยาบาทมีความดำริชั่ว ความดำริชั่วในที่นี้ก็หมายถึงความคิดในทางการพยาบาทเบียดเบียนนั่นเองแต่ความคิดในทางที่จะประทุษร้ายเขาความคิดในทางที่ทรัพย์ของใครทรัพย์นั้นจงมาเป็นของเราแต่ความคิดในการที่จะวางแผนโกงแต่ยังไม่ได้ทำนะแต่คิดตั้งใจไว้เฉยๆนี่คือลักษณะของคนที่ มีความเพ่งเล็งมีความดำริชั่วอยู่ในใจ ในข้อถัดมาก็คือเรื่องของความง่วงซึม ความขี้เกียจขี้คร้านความเบื่อเซ็ง พระพุทธเจ้าใช้คำว่าถีนมิทะ มีถีนมิทะกลุ่มรุมห่อหุ้มจิตอยู่ จิตนั้นก็จะเหมือนกับถูกกักขังเอาไว้ ไม่สามารถคิดอ่านการงานใดๆได้ ในขณะที่เคลิ้มง่วงซึมเบื่ออะไรอย่างนี้เดี๋ยวอยู่ๆก็ตกใจกลัวขึ้นมา ก็จะเกิดขึ้นได้ถ้าคุณไปอยู่ป่า ในข้อที่8คือมีจิตฟุ้งซ่าน มีความไม่สงบอยู่ในใจ ข้อที่9คือมีความลังเลมีความเคลือบแคลงมีความเห็นแย้ง นั่นคือวิจิกิจฉา ข้อที่10คือมีการยกตนข่มท่าน ตีตนเสมอท่าน ไม่รู้จักประพฤติตามฐานะสูงต่ำของตน การที่ สูงต่ำของตน นี่คือข้อที่10ข้อที่11ก็คือเป็นคนมักหวาดเสียว มีสัญชาติแห่งคนขลาด นะทำอะไรก็กลัวไปหมดนะกลัวนั่นนะกลัวนี่ มีสัญชาติของคนขลาดจะเป็นอย่างนี้นะจะเดินลุยพงก็ไปหน่อยก็กลัวนั่นจะกัดกลัวนี่จะต่อย นะจิตใจมักหวาดเสียวมีชาติแห่งคนขลาด ในข้อที่12คือมีความปรารถนาเต็มที่ในลาภสักการะเสียงสรรเสริญเยินยอ นะประพฤติพรหมจรรย์หรือปฏิบัติธรรม เพื่อที่จะได้ลาภสักการะบางทีเขาจ้างเรามา ปฏิบัติธรรม5วัน7วันเนี่ยถูกจ้างมาด้วยเงิน 4,000 บาทอย่างนี้ก็มี นี่คือข้อที่12อกุศลธรรมข้อที่13คือความเกียจคร้านมีความเพียรเลวทราม คำว่ามีความเพียรเลวทรามเนี่ยหมายความว่าทำอยู่แบบไม่เต็มที่ทำแบบเหยาะๆแย่ๆทำแบบชนิดที่ว่าพอสาบานน้ำไม่ตาย นะหมายความว่าทำนิดๆหน่อยๆแต่ถ้าเขาถามว่าคุณทำหรือยัง ทำแล้วสาบานได้ไหมสาบานได้นะเช่นไปกวาดลานวัดอย่างเงี้ย ให้คุณไปกวาดแต่ไปกวาดสัก 2-3 แกรกนะ 2-3 ทีมันยังไม่พอทันจะสะอาดเลยก็เลิกซะก่อนแต่เวลาเขาถามว่าทำไหมก็บอกว่าได้ทำแล้วแต่ทำแบบเหยาะๆแย่ๆทำแบบไม่เต็มที่ นี่คือลักษณะเป็นผู้นี้มีความเพียรเลวทราม มีเหตุมาจากอะไรก็ขี้เกียจขี้คร้านนั่นแหละ ในข้อที่14ก็คือเป็นผู้ที่ ไม่มีสติไม่มีสัมปชัญญะ เผลอสติ ปราศจากสัมปชัญญะ แต่คนนี้ไม่มีสติแน่นอนละมีอะไรนิดๆหน่อยๆกึกกักมันก็กลัวขึ้นตกใจขึ้นได้ ในข้อที่15คือมีจิตไม่ตั้งมั่น มีจิตหมุนไปผิด จิตถ้าบอกว่าไม่มีที่ตั้งไว้อย่างดี เดี๋ยวมันก็จะไปตามมงคลตื่นข่าวบ้าง ก็บอกว่าวันนี้วันธงชัยเอาก็ตามเข้าไปเขาบอกว่าวันนี้วันกาลกินีก็ตามเข้าไปแต่ไม่รู้จักดูเหตุดูผล มีจิตไม่มั่นคงมีจิตหมุนไปผิด นี่คือข้อที่15ในข้อที่16นั้น คือเป็นคนมีปัญญาสามเป็นคนพูดบ้าน้ำลาย แต่พูดบ้าน้ำลายนี่ก็เข้าข่ายของคำพูดเพ้อเจ้อ เรื่องอะไรที่มันไม่ควรพูดไม่มีหลักฐานอะไรต่างๆก็พูดเพ้อเจ้อฟุ้งขึ้นมา ด้วยความที่ตัวเองเหตุคือความมีปัญญาสาม ในทั้งหมด16ข้อเหล่านี้ท่านผู้ฟังเป็นอกุศลธรรม อกุศลธรรมเหล่านี้ถ้าเรามีอยู่ มีอกุศลธรรมเหล่านี้อยู่แน่นอนว่าคุณไปอยู่ที่ที่มันสงัดเป็นป่าเปลี่ยวเนี่ย จะมีความกลัว มีความขลาดเกิดขึ้นได้ ความกลัวความขลาดที่เกิดขึ้นเพราะว่าสิ่งที่เป็นอกุศลธรรมนี้นั่นเองอันนี้มันสมเหตุสมผลนะท่านผู้ฟัง นะคือถ้าสมมุติว่าเราทำสิ่งที่ชั่วเอาไว้ คุณก็จะมีความกังวลใจความระแวงใจความที่ใจมันไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ความกลัวที่เกิดขึ้นนี้เรียกว่าความกลัวชนิดที่เป็นอกุศล นะปรารภเหตุจากสิ่งที่เป็นอกุศล เพราะฉะนั้นเราทำยังไงเราก็จัดการเอามันออกไปเสีย นะเอาเหตุที่จะทำให้เกิดความกลัวทั้งหมด16อย่างเนี่ยออกไปจากใจเราเสีย แล้วก็ประพฤติกายให้มันบริสุทธิ์ซะ ทำวจีกรรมให้มันบริสุทธิ์ซะ มีอาชีวะมีมโนกรรมให้บริสุทธิ์ซะอย่าเป็นคนมีความเพ่งเล็งไหนเป็นคนที่มีความสันโดษ อย่ามีจิตพยาบาทแต่ให้มีความเมตตา อย่าเป็นผู้ที่ง่วงซึมอยู่เรื่อยๆแต่ให้ประกอบอยู่ในธรรมเป็นเครื่องตื่น อย่าเป็นผู้มีจิตฟุ้งซ่านแต่ให้มีการโยนิโสมนสิการ อย่าเป็นผู้มีความระแวงเคลือบแคลงเห็นแย้งแต่ให้เป็นคนมีความมั่นใจ อย่าเป็นคนยกตนข่มท่านแต่ให้เป็นคนที่มีความนอบน้อมมีจิตใจอ่อนโยนอย่าเป็นคนมักหวาดเสียวมีชาติคนขลาดแต่ให้เป็นคนมีความกล้ามีความเชื่อใจ อย่าให้เป็นคนที่มีความปรารถนาในลาภสักการะเสียงสรรเสริญแต่ให้เห็นลาภสักการะเสียงสรรเสริญนั้นเป็นสิ่งที่มีภัย อย่าให้เป็นคนเกียจคร้านมีความเพียรเลวทรามแต่ให้ปรารภความเพียรอยู่อย่างเนืองนิดมีการเพ่งอย่างม้าอาชาใน อย่าให้เป็นผู้ที่เผลอสติปราศจากสัมปชัญญะแต่ให้เป็นผู้ที่ไม่ลืมหลงสติตั้งไว้ซึ่งสัมปชัญญะ อย่าให้เป็นผู้ที่มีจิตหมุนไปผิดมีจิตไม่ตั้งมั่นแต่ให้มีความตั้งมั่นในใจตั้งจิตขึ้นให้ได้ อย่าให้เป็นคนมีปัญญาทรามพูดบ้าน้ำลายแต่ให้เป็นคนที่มีปัญญาพูดเป็นธรรมพูดเป็นวินัยกล่าววาจาที่มีประโยชน์ แต่ถ้าเราละเจ้าอกุศลธรรมทั้งหมด16อย่างเหล่านี้ แล้วทรงไว้ในใจซึ่งสิ่งที่เป็นกุศลธรรมคือคู่ตรงข้ามเอาไว้ให้ได้เนี่ยไอ้เจ้าความกลัวชนิดที่เป็นอกุศล มันก็จะระงับไป พระพุทธเจ้าตอนที่เป็นโพธิสัตว์นะก็เป็นอย่างนี้ท่านผู้ฟัง ตอนที่เป็นโพธิสัตว์เนี่ยแม้จะเข้าไปสู่ในป่าเปลี่ยวแล้วมันจะมีความกลัวแต่ระลึกขึ้นได้ ว่าเอ๊ะอกุศลธรรมทั้งหมด16อย่างนี้นะ เราไม่ได้มีนะ ถ้าบอกว่าไม่มีแล้วมันจะกลัวเนี่ย มันไม่ถูกต้องไม่เห็นต้องกลัว นะไม่จำเป็นต้องกลัวเพราะว่าเราไม่ได้มีอกุศลธรรมทั้งหมด16อย่างเหล่านี้ จะทำให้เป็นผู้ที่สามารถ อยู่ในที่ที่มันดูเหมือนจะน่ากลัวจากสิ่งภายนอกได้ ดูเหมือนจะทำให้เราตกใจกลัวดูเหมือนในที่ที่มันจะอยู่ยาก แต่ถ้าเราละสิ่งที่เป็นอกุศลธรรม16อย่างเหล่านี้ออกไปได้ จิตใจเราจะไม่กลัวจะเป็นผู้ที่พระพุทธเจ้าใช้คำว่ามีขนอันตกสนิท นั่นคือไม่สะดุ้งขนพองสยองเกล้าแต่มีขนตกสนิทแล้วก็อยู่ในเสนาสนะที่สงัดเหล่านี้ได้ยินดีได้ ตรงที่ระลึกถึงสิ่งตรงนี้ได้ท่านผู้ฟังนั่นก็คือมีสตินั่นเอง คือบางทีเราเจอสิ่งกระทบ แต่เช่นในกรณีไปอยู่ป่าเนี่ยอาจจะมีเสียงกึกกักขึ้น นะตัวอะไรทำกิ่งไม้ตกลงมาหรือเวลาฝนตกมันมีกบออกมามันก็กระโดดโยงโยงเนี่ยเหมือนเสียงคนเดินแต่มีภาษาประเภทนี้เกิดขึ้นแล้วแต่บางทีมันตกใจลืมไป แต่ลืมไปว่าเรามีกุศลธรรมต่างๆเหล่านี้อยู่ คือถ้าเราลืมไปว่าเรามีกุศลธรรม ลืมไปว่าเราละเจ้าสิ่งที่เป็นอกุศลธรรมทั้งหมด16อย่างนี้ได้แล้วเนี่ย ถ้าลืมไปบางทีอาจจะกลัวได้ เราก็ให้ระลึกถึง กุศลธรรม ที่เราได้ตั้งขึ้นไว้ ระลึกถึงอกุศลธรรมที่เราละไปได้แล้ว และความกลัวนี้ก็จะระงับไป ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ท่านผู้ฟังในพระสูตรนี้ที่พระพุทธเจ้าได้บอกกับท่านชานุโสนีพราหมณ์ว่าไอ้เจ้าสิ่งที่เป็นความกลัวที่เป็นอกุศล นะอันนี้มันสมเหตุสมผลละ นะถ้าเราละ16อย่างนี้ได้เราก็ละความกลัวได้นี้สมเหตุสมผลแต่บอกว่าคุณมี16อย่างนี้คุณก็สมควรจะกลัวอยู่สมน้ำหน้าแล้ว แต่ถ้าเราไม่ได้มี16อย่าง แล้วเรายังกลัวอยู่ นี่คือประเด็น ไอ้เจ้าความกลัวที่เกิดขึ้น จากการที่เอ๊ะเราก็ไม่ได้มีอกุศลธรรมเหล่านั้นแล้วนะแต่ทำไมมันยังมีความกลัวอยู่ ความกลัวชนิดที่เกิดขึ้นจากการที่เราทั้งที่มีกุศลธรรมทั้งที่ละอกุศลธรรม16อย่างแบบนี้ได้แล้วแล้วยังกลัวอยู่เนี่ย ความกลัวตรงนี้เราต้องหาให้เจอ ฟังอีกครั้งหนึ่งนะท่านผู้ฟัง เราจะต้องหาความกลัวตัวนี้ ที่ทำให้เรากลัวอยู่ให้เจอ เพราะว่าถ้าเราหาไม่เจอ ในเจ้าความกลัวตรงนี้แหละที่มันจะทำให้เราไปมีความทุกข์ต่างๆทำให้เราไม่สามารถที่จะทำใจให้สงบทำให้เราไม่พ้นจากความทุกข์สักที เพราะฉะนั้นเรากรองเจ้าความกลัวชนิดที่เป็นอกุศลธรรมออกไปก่อน แต่ความกลัวที่เกิดจากอกุศลธรรมต่างๆมี16อย่างนี้เอามันออกไปละเหลือความกลัวชนิดที่ไม่ได้เกิดจากอกุศลธรรมทั้ง16อย่างเหล่านั้นแล้ว เราต้องมาจัดการกับเจ้าเหตุที่ทำให้เกิดความกลัวแบบนี้ แม้ถ้าข้าพเจ้าจะใช้ชื่อเรียกความกลัวตรงนี้ว่าความกลัวที่เป็นกุศลเนี่ย มันก็จะไม่ใช่สิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้นะ พระพุทธเจ้าเรียกความกลัวที่เกิดจากสิ่งที่เป็นอกุศลธรรม16อย่างนั้น เรียกว่าความกลัวชนิดที่เป็นอกุศล และถ้ามันยังเหลือความกลัวใดๆอยู่ เราจะเรียกว่าความกลัวที่เป็นกุศลเนี่ยมันก็ไม่ได้หรอกเพราะว่าความกลัวนั้นมันไม่ใช่สิ่งที่เป็นกุศลล่ะ แต่ในที่นี้นะเพื่อเป็นการอธิบายให้ท่านผู้ฟังเข้าใจเนี่ย ความกลัวที่เหลืออยู่นี้ข้าพเจ้าจะเรียกว่าความกลัวที่เป็นกุศลแล้วกันนะ เพราะว่ามันจะสร้างสิ่งที่เป็นกุศลให้เกิดขึ้นในใจของเราได้มันทำยังไง แต่มีในอีกที่หนึ่งที่พระพุทธเจ้าบอกไว้ว่า ความกลัวเนี่ย ย่อมเกิดจากความรัก แต่เมื่อพ้นแล้วจากความรัก ความกลัวก็ไม่มี แต่คือถ้าเราลอกออกทีละชั้นละชั้นแต่เราลอกเจ้าสิ่งที่เป็นอกุศลธรรมทั้งหมด16อย่างนี้ออกไป ความกลัวที่เป็นผลของอกุศลธรรมทั้งหมด16อย่างนี้ก็ออกไปด้วย แต่แล้วถ้ามันยังมีความกลัวอยู่เราลอกความกลัวนี้ออกมาเนี่ยข้างใต้ความกลัวนี้สิ่งที่เหลืออยู่จะคือความรักนั่นคือราคะรักตัวเองกลัวตายประเภทนี้เป็นต้น หรือรักคนอื่นแต่กลัวคนอื่นเขามีอะไรเป็นไปอย่างที่เราไม่ต้องการก็จึงเกิดความกลัวประเภทหลังนี้ขึ้น ซึ่งถ้าเกิดความกลัวประเภทหลังขึ้นเนี่ยท่านผู้ฟังมันดี ดีตรงไหนดีตรงที่ว่าเราสามารถที่จะจับมันได้ละ นะขุดมันออกมาละเพราะว่าที่จะมาเจอไอ้ตัวนี้ได้เนี่ยคุณจะต้องฝ่าด่านเจ้าสิ่งที่เป็นอกุศลธรรมทั้งหมด16อย่างนี้ออกไปก่อนแต่แล้วไอ้ตัวนี้แหละคือตัวรากไอ้ตัวนี้แหละคือตัวหัวมันนะที่จะเกิดเป็นความกลัวสิ่งเป็นอกุศลธรรมต่างๆออกมาเราเจอตัวนี้เนี่ยมันดีแล้ว แต่ถ้าเราละเหตุของเจ้าความกลัวแบบนี้ ในแบบหลังนี้ได้เนี่ยอันนี้คือสุดยอดเลย เจ้าความกลัวแบบหลังนี้มีเหตุมาจากราคะตนเอง เพราะฉะนั้นทำยังไงล่ะถึงจะกำจัดมันได้เอาละเรากำจัดเจ้าสิ่งที่เป็นอกุศลธรรมมีกายวาจาใจอาชีวะที่ไม่บริสุทธิ์เหล่านั้นไปแล้วแต่ตรงนั้นสำหรับบางคนก็ไม่เป็นเรื่องธรรมดานะ ก็ยากเหมือนกันกว่าที่จะกำจัดเจ้าอกุศลธรรมทั้งหมด16อย่างเหล่านี้ออกไปจากใจจากวาจาจากกายของเราได้เอาทำได้แล้วดีแล้ว มันยังเหลือรากของมัน นะกำจัดรากของมันตัวนี้คือราคะตัณหาอวิชชาตรงนี้ได้ พระพุทธเจ้าได้อธิบายให้ชานุโสนีพราหมณ์ได้ทราบถึงเรื่องของสมาธินั่นเอง นะเข้าสมาธิให้มีความละเอียดลึกซึ้ง ไล่ไปตั้งแต่ฌาน1ฌาน2ฌาน3ฌาน4มีวิชา3เกิดขึ้น และนี่คือเล่าถึงตัวพระองค์เองตอนก่อนการตรัสรู้ พยายามที่จะละเหตุของความชั่วทั้งหมด16อย่างเหล่านี้ ยิ่งเหลือความกลัวเหลืออยู่ พยายามที่จะหาของความกลัวแบบที่สองนี้นะเพราะว่ามันเป็นความกลัวที่ยังไม่มีเหตุผล อย่างปราศจากเหตุผล จริงๆตรงนี้เป็นชื่อเรียกที่ถูกต้องนะท่านผู้ฟัง แต่คือถ้าความกลัวที่ยังเป็นเหตุเป็นผล นะเกิดจากอกุศลธรรมใช่ไหมอันนั้นมันสมเหตุสมผลละว่าเรามีความกลัวแต่เจ้าความกลัวชนิดที่มันไม่ใช่เหตุไม่ใช่ผลนะ แล้วก็เราไม่ได้ทำอะไรที่มันเป็นอกุศลธรรมแล้วเนาะแล้วทำไมมันถึงยังกลัวอยู่ เราต้องหาความกลัวชนิดที่ไม่ใช่เหตุไม่ใช่ผลแบบนี้ให้เจอ แต่ถ้ายังไม่เจอต้องหาให้เจอเพราะตรงนี้คือรากของมันแต่ไปเลยไปที่ที่มันจะกลัว นะกำจัดไอ้ความกลัวชนิดที่เป็นเหตุเป็นผลออกไป หาให้เจอความกลัวชนิดที่ไม่ใช่เหตุไม่ใช่ผล ความรักจะทำให้เกิดความกลัวความกังวลใจขึ้นได้ยังไง ก็นี่แหละคือความที่มันเป็นไปตามอำนาจกิเลส เป็นไปตามอำนาจของตัณหาราคะอวิชชา ทำให้มันพลิกผันไปเป็นสิ่งนี้บ้างเป็นสิ่งอื่นบ้าง เราจึงต้องหามันให้เจอ จับมันให้ได้ปาดมันให้ออกด้วยกำลังคือสมาธิด้วยกำลังคือปัญญา ได้เล่าให้ชานุโสนีพราหมณ์ได้ทราบถึงตอนที่พระองค์นั้นได้บรรลุธรรมละ จับเจ้าความกลัวชนิดที่ไร้เหตุไร้ผลนี้ได้แล้วด้วยกำลังของสมาธิ ปาดมันออกด้วยกำลังของปัญญา ขุดทำให้ไม่เหลือแม้แต่รากเหมือนกับตาลยอดด้วน แล้วก็บรรลุเป็นสัมมาสัมพุทธเจ้าล่ะ เล่าให้ฟังถึงจุดนี้ ด้วยกำจัดเจ้าความกลัวชนิดที่เป็นเหตุเป็นผล อันเกิดขึ้นจากอกุศลธรรม กำจัดความกลัวชนิดที่ไม่เป็นเหตุไม่เป็นผลที่เกิดจากราคะเกิดจากตัณหาอวิชชาพวกนี้ได้ และตัวพระองค์เองกำจัดได้แล้วแล้วก็ยังอยู่เสนาสนะที่เป็นป่าอันสงัดเงียบนี้เป็นตัวอย่างอีกด้วย เพื่อที่ว่าเป็นตัวอย่างกับผู้ที่จะตามมาในภายหลังแต่เขาเห็นพระพุทธเจ้าอยู่ยังไงทำยังไงเขาก็ประพฤติตามปฏิบัติตามอย่างนั้น อันนี้คือเหตุผลในข้อที่1เหตุผลในข้อหนึ่งก็คือเพื่อที่จะหาความสุขส่วนตัวและความสุขส่วนพระองค์ เพราะว่าการที่ถ้าอยู่คลุกคลีกันมีคนเข้าออกเยอะๆนั้นมันก็จะต้องเกี่ยวเนื่องด้วยบุคคล นะจะไปเข้าห้องน้ำเนี่ยบางทีก็ยากท่านผู้ฟังเวลาที่มีคนมาพบหรือเวลาที่แสดงธรรมอย่างเงี้ยนะ เราก็จะต้องให้ความเคารพกับธรรมะที่แสดงให้ความเคารพกับอีกฝ่ายหนึ่ง บางทีปวดอุจจาระปัสสาวะก็ต้องอดทนเอานะไปไม่ได้ก็ต้องนั่งฟังอยู่ตรงนั้นหรือแสดงธรรมอยู่ตรงนั้นไป แล้วก็เป็นเรื่องที่จะต้องให้เกิดเวทนาละแต่ถ้าอยู่รูปเดียวคนเดียวองค์เดียวในเสนาสนะอันสงัด ก็จะไม่มีความกังวลด้วยเหตุต่างๆเหล่านี้แล้วก็เป็นความสุขที่ละเอียดกว่าประณีตกว่าขึ้นไป ชานุโสนีพราหมณ์ก็มีความศรัทธาในพระพุทธเจ้าขึ้นมาละ ว่าตัวพระองค์เอง นอกจากละราคะโทสะโมหะได้ด้วยแล้วยังทำความอุปการะทำความอนุเคราะห์ให้กับคนที่ตามมาในภายหลังโดยจริงๆตัวเองไม่จำเป็นจะต้องมาอยู่ลำบากในเสนาสนะแบบนี้แล้วแต่ก็ยังทำอยู่ แต่ยังทำประพฤติเป็นตัวอย่างให้กับคนที่ตามมาในภายหลังณตรงนี้เขามีความศรัทธาขึ้นละในข้อปฏิบัติที่เป็นตัวอย่างของพระพุทธเจ้า จึงสมาทานไตรสรณคมละ พุทโธธัมโมสังโฆแต่จะเห็นได้ว่าการสมาทานไตรสรณคมในสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่ได้มีพระจะต้องมาพาว่านะ เขาก็พูดของเขาเองแล้วเขาก็ตั้งใจของเขาเอง ไม่ได้มีภิกษุสงฆ์ที่จะพาให้เราพูดว่าพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิอย่างนั้นไม่มีเขาก็วางเขาเอง แล้วก็ถึงความเป็นอุบาสก ในความเป็นอุบาสกนี่ก็คือหมายความว่าเขาก็จะรักษาศีลห้าของเขา เขาก็มีความคิดที่จะหลีกเลี่ยงการค้าขายเนื้อสัตว์การค้าขายอาวุธการค้าขายสัตว์เป็นต้นเนี่ยการค้าขายที่ควรหลีกเลี่ยง5อย่าง แล้วเขาก็จะไม่ไปแสวงหาเขตบุญนอกพระศาสนาไม่เป็นผู้ที่เชื่อมงคลตื่นข่าวฤกษ์งามยามดีแต่เป็นผู้ที่จะเชื่อเรื่องผลของกรรมเป็นต้นเนี่ย เรื่องวิบัติ5เขาก็จะละได้ เรื่องการค้าขายที่ควรหลีกเลี่ยง5อย่างเขาก็จะละได้ เรื่องของศีล5เขาก็จะทำได้ อันนี้เป็นองค์ประกอบของความที่เป็นอุบาสก แต่และความเป็นอุบาสกของเขานั้นเขาก็ปฏิญญาตัวเองแล้วว่าเขาจะเป็นอุบาสกไปจนตลอดชีวิต แต่คำว่าไปจนตลอดชีวิตเนี่ยหมายความว่า ถ้าจะมีคนมาบังคับ นะให้ไม่นับถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งแล้วก็ยอมแลกด้วยชีวิตนะยอมจบชีวิตถ้าจะมีชีวิตจากนี้ไปแล้วไม่นับถือพระรัตนตรัย มีชีวิตจากนี้ไปแล้วจะผิดศีลเนี่ย ก็อย่ามีชีวิตจากนี้ไปเลยแล้วขอตายตรงนี้ดีกว่า อันนี้ก็คือหมายความว่า นับถือพระรัตนตรัยตลอดชีวิตนะ ก็คือเห็นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มีค่าเท่ากับชีวิตของตนเองนั่นเอง และท่านผู้ฟังยังมีคำถามข้อเสนอแนะใดๆเกี่ยวกับการฟังพระสูตรต่างๆที่ข้าพเจ้านำมาเล่าให้ฟังนี้ ก็สามารถเขียนเป็นจดหมายหรือว่าไปรษณียบัตรติดต่อกันมาได้ โดยส่งมาที่วัดป่าดอนไฮโศก เลขที่1หมู่8ตำบลดอนไฮโศกอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี รหัสไปรษณีย์41130หรือว่าเขียนเป็นข้อความทางเว็บไซต์ที่ puredhamma.com puredhamma.com วันนี้ก็เวลาหมดแล้วท่านผู้ฟัง พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เจริญพร